ผ่านตังเล่แล้วเรายิกกันพอไปโยตรงนู้นขึ้นตรงนี้พอไปโยตรงนี้ขึ้นตรงนู้นพวกนี้แหละว่าเดือดจริงๆครับตั้มมาต้องทะเลแบบเดือดมากๆเลยเดือดว่าแดดตอนนี้เลยเพื่อนๆเอ้ย กันนักไปแล้วหนึ่งขั้นจักกันแบบไม่มีขั้นตอนนี้ กระมงท้องทะเลตรังมวยจองเจ็ดยังไม่มั่นสาววันนี้ไปเข้าจักแล้ว สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขากาลงเลครับตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลตรังอีกแล้วครับตามคำเรียกร้องของแฟนรายการวันนี้มาตกปลาครับไต่กาวเกาะทุกกอนครับไต่เรือกิติมศักดิ์ประจำช่องของเราและก็มีทีมงานไม่ขึ้นเขากาลงเลฟิชชิ่งนำทีมโดยล่วงแกะหาดสำราญกับผมวันนี้มาเปื่อลาฝูงกระมงแห้งทองทะเลตรังครับ ไม่แรกเราไปไหนก่อนนะบังกาไม่แรก
ไปก็แดง
กอแดงใช่ไหมครับ อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของกอเปตราใช่ไหมกอแดง ไม่แรกเราไปทำกิจกรรมอะไรก่อนบังกาไม่แรก
ไปตีเยื่อปลอม
ไปตีเนี่ยปลอมใช่ไหมครับ เรียกว่าวันนี้เราจะไม่พลาดเนี่ยซัดกันเลยครับท่านผู้ชมเรื่องแกหวานปืนนะ
เลือกแก้วสักลูกมือ เยื่อรถ
<laughs> ครับเรื่องแกหวานสักลูกมือครับเนี่ยรถเดี๋ยวไปตีกันครับวันนี้มาเผื่อตีมาเผื่อลาเลย วันนี้ไต่เก้าพาเรามาเที่เรือเวียนเวียนรอบกอแดงครับเรียกว่าเวียนเรื่อยๆแล้วก็ให้ปีๆจากขั้นสำราญตีเนี่ยปลอมไปเรื่อยๆครับเรียกว่าเวียนรอบเกาะเลยแถวนี้ตามประวัติแล้วเขาว่าได้ก็ได้กันมากนะมันครับแถวนี้นะ
เคยป้ามาได้ หลายๆตัว
ครับปลาได้ครับบังคับตัวนี้
ปลามองมันมา
ปลามองเลยนะ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ย รอกเลย เอาแล้วครับโดนแล้วครับ ตอนนี้ปีเลี่ยมทำงานแล้วครับปีเลี่ยม โดนแล้วโดนแล้วโดนอะไรไม่รู้ไปแล้ว ตอนนี้รอกลันนังอักแล้วครับ นี่มีเรือมาตักบอบอเต็มหมดครับท่านผู้ชมบอบอนี่เป็นแมงกะพรุนชนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ในท้องทะเลตรังนี่บอบอขึ้นเต็มทะเลเลย ก็จะเห็นเรือชาวประมงมาตักบอบอกันมากมายครับ มีโอกาสในอนาคตอันไกลนี้เราจะมาได้ทำการตักบอบอให้เพื่อนๆได้รับชมกันสัก EP นะ นี่กระมงขึ้นอยู่ด้านหน้าครับท่านผู้ชมบังกาเว้นแล้วแหละเดียวฝูงกระมงขึ้นยังแบบเต็มทางเลเลยครับฝูงกระมงขึ้นทางเลเลยตอนนี้ เอาแล้วครับควักกันแล้วครับควักกันแล้วครับโอ้ กองปีเหลี่ยมกองปีเหลี่ยมครับตอนนี้ <laughs> ไอ้ยา โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ กัดไอ้ยาน่าเสียดายมาก โอ้มองมองมอง วู้ โอ้ โอ้ตอนนี้ทกลอมโดยฟุ้งกระมงครับเรือของเราทกลอมตอนนี้โอ้ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวมาอีกแล้วหนึ่งตัว ไอ้ยา ไอ้ยา ขาด ทะเลเดือดแล้วครับทะเลเดือดแล้วโอ้กระมงกระมง ทะเลกำลังเดือดทะเลกำลังเดือด ทะเลกำลังเดือดครับกันนักนี่ปลาอย่างโยครับปลาอย่างโยกันนักปลาอย่างโยตอนนี้ด้านหัวเรือครับคันนักไปแล้วหนึ่งคันคันนักแต่ปลาอย่างโยครับกำลังชักกันแบบไม่มีคันตอนนี้ โอ้ โห ตัวนี้สุดยอดเลย กันนักเลยกันนี้ครับผมสุดยอดสุดยอดนี่ครับท่านผู้ชมกระมงท้องทะเลตรัง เดือดมากเลยครับเดี๋ยวเรียกว่ายักกันคันฮักเลยครับโอ้สุดยอดเลยครับไต่ก้าวก่อนสกอนและการนำทีมโดยร่วงแกฮัสซัมรานสนุกมากๆครับเดี๋ยวผมเชียร์เรียกว่าเชียร์มันว่าเชียร์มวยเลยครับมวยจองเจ็ดยังไม่มั่นสาววันนี้ สุดยอดครับกระมงไซนี้น่าจะประมาณสัก10 โลติดนะใส่สวยครับใส่สวย เราตอนนี้ทะเลเดือดอีกแล้วเรียกว่าเดือดไม่พักเลยวันนี้โอ้พรุ่งนี้ใหญ่ลาวครับพรุ่งนี้ใหญ่ลาว เตรียมตัวแล้วครับกำลังจะตีแล้วกำลังจะตีแล้ว กองเชียร์มันเลือกเกินวันนี้เชียร์มันว่ามวยจากเก็ตเลยผม เอาเลยครับเอาเลยครับ โอ้มาลุ้นกันว่า จะโดนไหมจะโดนไหม นู่นแล้ว เอาเลยไต่เก้าเวียนเลยเวียนเลยรู้ไปขึ้นอยู่ด้านนู้นแล้วครับไปขึ้นอยู่ด้านนู้นแล้วทะเลเดือดเป็นไฟตอนนี้ทะเลเดือดพุดพุดทะเลตรังโอ้ไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลย อยู่นั้นอยู่นั้นอยู่นั้น กุ้งใหญ่แต่ลาวตอนนี้กุ้งใหญ่แต่ลาวเรายิกกันเรียกว่า ป่านตังเล่แล้วเรายิกกันพอไปอยู่ตรงนู้นขึ้นตรงนี้พอไปอยู่ตรงนี้ขึ้นตรงนู้นเรียกว่ากุ้งนี่เรียกว่าเดือดจริงๆครับตั้มมาต้องทะเลแบบเดือดมากๆเลยเดือดว่าแดดตอนนี้เลยเพื่อนๆเอ้ย โอ้ ตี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  เยี่ยม เอาแล้วครับกำลังมั่นเลยตอนนี้หัวเรือหัวเรือจักแล้วครับหัวเรือไต่เก้าว่าปลื้อกับไต่เก้าลุดครับกองไต่เก้าโอ้ตอนนี้ครับฝ่ายน้ำเงินครับฝ่ายน้ำเงินควันตรอกฝ่ายน้ำเงินควันตรอกฝ่ายแดงตีเข้าครับไม่อย่าเจียมวยครับโอ้ลืมเอา โอ้ลงแกลงแกทำมาแล้วครับตอนนี้ลงแก ลงแกครับสี่เหลี่ยมครับต่างซ่องครับต่างซ่องครับตอนนี้ต่างซ่องแล้วต่างซ่องแล้วเดี๋ยวผมจะบรรยายโยไกลๆนะครับเพราะว่าไปกว้างก็ไม่ได้เอาสลับกันแล้วสลับกันแล้วตอนนี้โอ้นุกครับนุกครับ อ๋อผมมอบให้เต็มเตะเลยตอนนี้สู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 ้ แล้วครับลงแกของลงแกมาแล้วครับโอ้มีไส้มีไส้ตัวนี้ ใจช่วยใจช่วยโอ้ไต่เกาซับมาแล้วไต่เกา วู้ โอ้ โอ้ วู้ สรุปยกที่3ครับเหล็กเดียวติดมาซ่องแต่ว่าคาดไปนึ่งครับได้มานึ่งตัวนี้ใส่ประมาณ7-8 โลครับโดยฝีมือกล้องล่วงแกกล้องไต่เกาหน่วยเดียวท้ายเรือช่วยแล้วแต่ว่าช่วยไม่ติดครับเดี๋ยวมาต่อยกเซ่ครับ กำลังควักยกอยู่เพลินๆครับแต่ว่ากระมงมาโจมตีถึงหน้าเรื่นเลยถึงข้างเรื่นเลยแรงเหรอ เอานั่นจัดไปโอ้นี่ยกข้างเรือเลยนี่ก็ไต่เกาแล้วครับไต่เกาไต่เกาจัดแล้วโอ้ ไต่เกาโซโซ่ไต่เกาโซโซ่ตอนนี้ซ้ำกันเตะกันติดแล้วโอ้ติดแล้วครับซ่องแล้วซ่องแล้วซ่องแล้วตอนนี้ซ่องแล้วย่อกล้องลงแกะลงแกลุดครับกล้องลงแกลุดกล้องไต่เกาอย่างอยู่ตอนนี้ กล้องลงแกใส่กัดครับตอนนี้โอ้ คนปากหายใจไม่ตันแล้วตอนนี้ อยู่ไหมครับไต่เกายังอยู่ไหมครับ อยู่นะ ไต่เกาก็สุกรได้ชักแล้วครับตอนนี้ หลังจากช่วยกาดช่วยลุดช่วยกาดช่วยลุดมาไล่ที่ อะไรครับซับกับซับซับซับ ซับมาแล้วโอ้ยซับมาแล้วโอ้กระชุดกระชุดโอ้ นี่คือทริปถล่มฝูงกระมงท้องทะเลตรังของพวกเราในทริปนี้ครับท่านผู้ชม เรียกว่า มันตั้งแต่ยกหนึ่งจนถึงยกเซ่ครับท่านผู้ชมพลัดกันซับซอกพลัดกันแต่งเก้าเรียกว่ามันสุดๆเลย ไม่รู้ก้นตอกมันไม่แต่ว่าก้นเจียนี่มันนัดกับ <laughs> ผมเจียนมันนัดเลยนี่แหละครับคือผลงานของพวกเราในวันนี้นี่กระมงที่ผมถืออยู่นี้น่าจะใส่อยู่ที่ประมาณสัก10 กิโลกรัมนะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับทริปนี้ขอบคุณล่วงแกฮัสซัมรานนะครับขอบคุณปีเลียมขอบคุณปีโกและที่สำคัญขอบคุณไต่เก้าก็สุกรครับที่พาผมและการทีมงานมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในทริปนี้ถ้าใครสนใจกิจกรรมตกปลาสนุกๆก็สามารถติดต่อไต่เก้าไปได้เลยครับทางเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหลังนี้นะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ยังคอยติดตามและให้กำลังใจพวกเราเสมอมาจนกว่าจะพบกันใหม่นะในวันเสาร์หน้าเวลา 11 นาฬิกาสำหรับวันนี้ผมในตัวแทนของทีมงานอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาการลงเล่ทุกๆคนต้องก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ รอบหน้าป้าไปไหนเราไต่เก้ารอบหน้า
รอบหน้าต้องไปหาจอนเลย
อันนี้
ถ้าไม่จอนเลยก็ลาบนู่
โอ้ยไม่จอดเล่กันลำนู้ครับไต่เก้าได้บายไว้แล้วรอบหน้ามาสนุกกันแล้วนะครับผมตามลาจรทะเลหรือไม่ก็ตามลาฉลามนู้ เร็วๆนี้นะไต่เก้านะ
ครับเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้เจอกันครับ